มาทดสอบคุณภาพน้ำกัน
เย้ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับพาเด็กๆมาทดสอบคุณภาพน้ำกันนะครับด้วยนี่ครับ เครื่องวัดคุณภาพน้ำหรือว่าที่เราเรียกกันว่า TDS Meter นะครับนี่เป็นตัวนี้เลยเป็นตัววัดค่า TDS ของน้ำนะครับค่า TDS ก็คือค่าที่วัด สารนะครับสารหนักที่ปนอยู่ในน้ำนะครับว่ามันมีเจือปนอะไรอยู่บ้างนะครับซึ่งสามารถวัดได้ทั้งน้ำดื่มน้ำใช้หรือว่าน้ำบ่อปลาวัดได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเครื่องวัดคุณภาพน้ำนะและตอนนี้ที่ให้เด็กๆประจำอยู่ตามจุดนะครับนี่ทุกคนจะเห็นว่านี่ทุกคนจะมีแก้วน้ำนะครับมีแก้วน้ำวางอยู่อย่างนี้เลยซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบการวัดคุณภาพน้ำด้วยนี่ครับ มีน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มที่เราซื้อกินกันในร้านสะดวกซื้อนี่แหละนะครับมีน้ำดื่มแล้วก็มีอันนี้แก้วนี้นะครับแก้วนี้จะเป็นน้ำกรองจากเครื่องกรองน้ำของเรานะครับแล้วก็น้ำดื่มอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับต่อมาก็จะเป็นน้ำแร่นะครับและต่อมาก็จะเป็นน้ำดื่มเหมือนกันแต่ว่าน้ำดื่มตัวนี้จะเป็นน้ำดื่มที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับและส่วนต่อมาเป็นแก้วเปล่าเฮ้ยไม่ใช่
แก้ว
<laughs> อันนี้เป็นน้ำจากบ่อปลาเดี๋ยวจะให้น้องเขาตักขึ้นมาจากบ่อปลานะครับ
พอดีเลย
และวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมีใครบ้างแขกรับเชิญพิเศษมีใครบ้าง ไม่มีน้องบอนชอนมีน้องมินอาแล้วก็มีน้องวินเทอร์นะครับเรามาร่วมกันถ่ายคลิปรีวิวทดสอบคุณภาพน้ำกันนะอ่ะไม่รอแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้ำอะไรดี เราจะเริ่มจากอันดับแรกเลยเดี๋ยว เราตักน้ำบ่อปลาขึ้นมาก่อนนะครับตักขึ้นมาปึ๊บ อันนี้คือน้ำบ่อปลาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเรียงลำดับตรงนี้นะจากหัวแถวแล้วก็ค่อยเรียงไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอันนี้คือน้ำอะไรครับ
อันนี้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าวิธีใช้งานเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่าวิธีการใช้งานของเครื่องวัดคุณภาพน้ำนี่คือนี่ครับมันจะเป็นคล้ายๆปากกานะมันจะมีปุ่ม2ปุ่มอย่างนี้เลยมีปุ่ม on off นะครับก็คือการเปิดการใช้งานแล้วก็ปุ่มโฮนี่คือพอเราจุ่มลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวบอกเด็กๆเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆเป็นคนทำเองโอเคไหม เดี๋ยวให้เด็กๆเป็นคนทำก็คือนี่นะนี่เนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูนะครับมีปุ่มข้างบนก็คือ on off นะครับนี่ปุ่ม on off ก็คือกดเปิดการใช้งานพอกดเปิดปุ๊บเครื่องมันก็จะโชว์หน้าจออย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวให้เปิดให้ดู นี่มันจะโชว์หน้าจออย่างนี้เลยเดี๋ยวให้เด็กๆดูนี่มันจะโชว์อย่างนี้นะ มันจะโชว์อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนถอดฝาออกมา นี่ปึ๊บนะครับถอดฝา นี่เป็นอย่างนี้เลยถอดฝาออกมาเสร็จแล้ว เราก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับจุ่มลงไปในน้ำที่เราจะทดสอบนะครับพอจุ่มลงไป
น้ำทั้งหมดก็กดโฮ
อันนี้สาธิตการใช้งานหน่อยนะ
กดโฮ
จุ่มลงไปในน้ำพ
กดอันนี้
อดูตัวเลขมันนิ่งแล้วเราก็กดปุ่มโฮตรงนี้นี่มันจะมี ปุ่มโฮตรงนี้นะครับ
ขยับไปหน่อย
กดปุ่มโฮเสร็จนะครับแล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็อ่านค่าให้ทุกคนดูว่าน้ำที่เราทดสอบได้ค่าเท่าไหร่
โอ๊ย
โอเคนะเข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวบอกกันว่าน้ำดื่มค่า TDS ของน้ำดื่มที่ควรที่เหมาะสมต่อการกินก็คืออยู่ที่0ถึง20 ppm นี่บอกทุกคนไว้ก่อนบอกเด็กๆไว้ก่อนเป็นค่าที่เหมาะสมต่อการดื่มหรือว่าการบริโภคนะครับอ่ะ
ดูเหมือนนั้นจะขุ่นมากเลย
เรา เป็นน้ำบ่อปลาไม่ขุ่นหรอกใช้ได้อยู่อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะเริ่มกันที่ข้าวปั้นเดี๋ยวเอาให้น้องเลยนะครับเดี๋ยว เปิดการใช้งานครับ นี่ของพี่ข้าวปั้นจะเป็นน้ำดื่มของแบรนด์นี้นะครับนี่เป็นแบรนด์นี้อ่ะเปิดขวดเลยครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูด้วยกันเลยก็ได้ให้ทุกคนมาดูด้วยกันเลยก็ได้ว่าของพี่ข้าวปั้นเนี่ยจะได้ค่าเท่าไหร่ ไหนมาดูดิ เทลงไปเลยครับเทเลย ไหนดูซิโอเคทีนี้เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วก็จุ่มหันหน้ามาทางนี้ให้เพื่อนได้เห็นด้วย นี่เป็นไง ค่าขึ้นมายัง พอค่าขึ้นแล้ว ปึ๊บ ยกขึ้นมาอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ อย่าอ่านกลับหัวนะอ่านกลับหัวไม่ได้นะ
11 11
11ทุกคน อันนี้คือแบรนด์นี้นะนี่น้ำดื่มคริสตัลนะ ค่าของ TDS ก็คือได้อยู่ที่ 11 ppm นะครับอยู่ในเกณฑ์ไหมอยู่ในเกณฑ์ ที่ดื่มกินได้ไหม
ได้
น้ำดื่มต้องอยู่ที่เท่าไหร่0ถึงเท่าไหร่
20
0ถึง20ถูกต้องฉะนั้นค่าของ น้ำดื่มตัวนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สามารถดื่มกินได้นะครับอันนี้ก็คือของพี่ข้าวปั้นนะต่อไปมาดูของน้องมินอานะครับเดี๋ยวกดปิดก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาเปิดใช้งานเองนะครับ ของน้องมินอาเนี่ยจะเป็นอันนี้จะเป็นน้ำดื่มจาก เขาเรียกอะไร
จากเครื่องกรองน้ำตรงนั้น
อันนี้เป็นน้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำของเราเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำดื่มจากเครื่องกรองของเราเนี่ยสะอาดจริงหรือเปล่านะ ไหนน้องมินอาเปิดเครื่องเลย เปิดเครื่องยังปึ๊บต่อไปจุ่มเลยครับจุ่มแล้วหันหน้าจอมาให้เพื่อนๆดู หลังจากนั้นแล้วก็พอค่ามันนิ่งแล้วทำไง กดโฮพอค่ามันนิ่งแล้วกดโฮอ่านค่าให้ทุกคนดูครับยกขึ้นมาอ่านค่าให้ทุกคนดู เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ8เฮ้ยไม่น่าเชื่อ อันนี้คือน้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำของเรามีค่าต่ำกว่า
อ่านกับหัว
แต่กลับหัว เฮ้ย8เหมือนกัน นี่8
ที่อ่านแปดกับ
เฮ้ยแสดงว่าระบบกรองของเครื่องกรองน้ำของเราถือว่าใช้ได้ไหม
ได้
ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านนะอันนี้ของน้องมินอานะครับ2ตัวอย่างทดลองที่1ที่2ถือว่าผ่านนะครับบริโภคได้ต่อไปมาถึงคิวของบอนชอนนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะของบอนชอนนี่จะเป็นของแบรนด์นี่แบรนด์ตัวนี้นะ จุ่มลงไปพอค่านิ่งแล้วกดโฮครับพอค่ามันนิ่งแล้วกดโฮ ชืบ
โอ้ 89
ชู เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว reset ใหม่ reset ใหม่reset ใหม่ปึ๊บไม่ใช่แล้วเราจุ่มเข้าไปลึกๆเลยครับจุ่มเข้าไปลึกๆเลยเปิดเครื่องจุ่มเข้าไปลึกๆเลยจุ่มลงไปเลยโอเค พอค่านิ่งแล้วค่านิ่งหรือยังค่านิ่งแล้วกดโฮครับ กดโฮยกขึ้นมา
ไม่เอา
เท่าไหร่ครับ
89
เฮ้ยทุกคน ไม่น่าเชื่อ น้ำดื่ม Nestle Pure Life เฮ้ยน้ำดื่มขวดนี้ทำไมมันค่า ppm มันเยอะจังอะ
ไม่รู้ว่ามันกินไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเครื่องมันผิดพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวนะลองดู
แต่ว่าเราชอบกินแบรนด์นี้มาก
ไหนดูดิ
ลองใหม่ดูสิ
ลองดูสิ
โอ
เฮ้ย้ จริงด้วยจริงด้วย89จริงด้วยทุกคน
กินไม่ได้กินไม่ได้เอาแต่ชอบกินมากเลยนะ
โอ้89แต่ไม่ได้หมายความว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดนะเพราะว่าคำว่า89เนี่ยมันวัดสารละลายของหนักทั้งหมดฉะนั้นพวกสารอะไรบ้างเกลือแร่หรือว่าสารอาหารที่เป็นของแข็งมันก็วัดค่าออกมาทั้งหมดเลย ฉะนั้นตัวนี้มันอาจจะมีสารอาหารที่ปนอยู่ก็ได้อ่ะตัวนี้89นะโอ้โห กระชากมาแบบใหญ่เลยต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่4นะครับจำตัวเลขของแต่ละคนไว้นะของข้าวปั้นเท่าไหร่ครับ
ของปั้น
11ของน้องมินอา8ของบอนชอน83แล้วมาดูน้ำแร่น้ำแร่นี่เรามาดูน้ำแร่นะครับเดี๋ยวให้น้อง กัปตันวัดนะเดี๋ยวมาดูน้ำแร่นี่น้ำแร่ของแบรนด์นี้นะ นี่อันนี้น้ำแร่เปิดเครื่องก่อนครับ แล้วก็จุ่มลงไปเลยจุ่มลงไปหันหน้าจอมาให้เพื่อนๆดู เปิดตัวบนแล้วหันหน้าจอปึ๊บ โอ้ my god โอ้ my god อันนี้คือน้ำแร่นะทุกคน
นี่300
ชึบ โอ้ยกขึ้นมาดูสิ
300เนี่ย
นิ่งยัง
300 304 304
นิ่งยัง โอ้
แค่อันนี้ก็304ไม่เกี่ยวนี่คิดสภาพนี้มันจะขนาด
คุณภาพ ของน้ำแร่ คุณภาพของน้ำแร่
304กินไม่ได้
304
กินไม่ได้
กินได้ลูกเพราะว่าคำว่า304มันเป็นน้ำแร่ฉะนั้นมันมีอะไรปนอยู่ในน้ำครับ
สารอาหาร
มีแร่สารอาหารใช่ฉะนั้นมันก็วัดแร่สารอาหารที่เป็นตัวแร่ออกมาเหมือนกันนี่ก็คือน้ำแร่อยู่ที่
น้ำบ้าน
304โอ้โห
น้ำ อันนี้ก็ 304 แล้ว
ทีนี้เป็นน้ำเย็นแล้ว
อันนี้มันจะขนาดไหนเนี่ย
น้ำเย็น
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่เท่าไหร่
ทีนี้เป็นน้ำเย็น
ตัวอย่างที่เท่าไหร่
น้ำเย็น
ตัวอย่าง
น้ำเย็นตัวนี้เป็นน้ำเย็นน้ำเย็นของแบรนด์นี้นะเป็นน้ำเย็นของแบรนด์นี้ซึ่งตัวอุณหภูมิปกติได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ของพี่ปั้น
ของ
ปั้น11
ของพี่ปั้น11ทีนี้เรามาดูว่าอุณหภูมิจะมีผลต่อค่าของ TDS หรือเปล่านะอ่ะขอบคุณลองเลยครับเปิดเครื่องจุ่มลงเลย ปึ๊บนะครับอุณหภูมิจะมีผลหรือเปล่า
เขา
10อึบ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 
12
อึบ
21นะ
สลับค่ะ เป็นอะไร
12
12โอเคฉะนั้น12ครับ12โอเคก็สรุปว่าอุณหภูมิมีผลต่อค่าของ ppm นะครับทีนี้เรามาดูแก้วใบสุดท้ายซึ่งอันนี้เป็นอะไรครับ
น้ำปลา
อะไรนะ
น้ำบ่อปลา
น้ำบ่อปลา
น้ำจากบ่อปลาจากข้างหลังนี้เองนะครับเดี๋ยวบอกเด็กๆก่อนว่าค่า
แล้วขอ
TDS ของการเลี้ยงปลาน้ำจืดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
200
<laughs> ปลาน้ำจืดค่า TDS ที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่100ถึง400นะครับที่จะเหมาะสมต่อการเลี้ยงปลาเรามาดูว่าบ่อปลาของเราเนี่ยมันเหมาะสมต่อการเลี้ยงหรือเปล่าลองดูเลย
เชียงของ
ชึบ
ไม่ใช่
นิ่งยังนิ่งยังตัวเล็กนิ่งยัง
เราประมาณ
ถ้านิ่งแล้วโฮเลยเดี๋ยวน้าช่วยถือกึบโฮเอาขึ้นมาอ่านให้ทุกคนดูครับ
113
เท่าไหร่นะครับ
ของกัปตัน 300
113
ไหนขอดูดิหลักฐาน นี่ทุกคน113บ่อปลาของเรามีค่า
น้อยน้อยกว่าของกัปตันอีก
TDS อยู่ที่113เหมาะสมต่อการเลี้ยงปลาไหมครับ
เหมาะ
ปลาน้ำจืดอยู่ที่เท่าไหร่
น้อย น้อย
ปลาน้ำจืดอยู่ที่เท่าไหร่
100 ถึง 4
ถูกต้อง100ถึง400 ppm นี่ก็คือเป็นค่าที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงปลา นี่ครับทุกคนนี่เราสามารถเอาไปวัดคุณภาพน้ำที่เราใช้กันอยู่ภายในบ้านได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำกินน้ำใช้หรือว่าน้ำเลี้ยงปลาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็พาน้องๆเข้ามาทดสอบอะไรเล่นๆนะครับเป็นการหาความรู้รอบตัวไปในตัวนะโอเค คลิปนี้ก็ทดสอบเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามกันเพื่อจะได้ดูคลิปหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ บุยบุย